สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับวิชาดนตรีนะคะของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะโรงเรียนบางชวดอนุสรณ์นะคะวันนี้มาพบกับครูชื่อชนิตายากลิ่นหอมค่ะเป็นครูฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะคะของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะมาตรฐานที่ส 2.1 นะคะเข้าใจและแสดงออกทางดนตรีอย่างสร้างสรรค์วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์คุณค่าดนตรีถ่ายทอดความรู้สึกความคิดต่อดนตรีอย่างอิสระชื่นชมและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันตัวชี้วัดที่1นะคะบอกประโยคเพลงอย่างง่ายค่ะซึ่งวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องจังหวะทำนองและประโยคของเพลงนะคะค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะนักเรียนรู้หรือไม่ว่าองค์ประกอบเนี่ยคืออะไรและมันมีความสำคัญอย่างไรซึ่งองค์ประกอบนะคะมีความสำคัญต่อบทเพลงเป็นอย่างมากบทเพลงเนี่ยบทเพลงหนึ่งเนี่ยจะไพเราะขึ้นมาได้นะคะก็ต้องมีองค์ประกอบของดนตรีเนี่ยเข้ามาเสริมเข้ามาอยู่ในบทเพลงนั้นด้วยซึ่งนักเรียนรู้หรือไม่ว่าองค์ประกอบของดนตรีเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างองค์ประกอบของดนตรีนะคะประกอบไปด้วย6อย่างก็คือจังหวะเสียงทำนองคีตลักษณ์พื้นผิวของเสียงและก็สีสันของเสียงค่ะซึ่งวันนี้ครูจะมีตัวอย่างเพลงมาให้นักเรียนฟังกันก่อนว่าในบทเพลงเนี้ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้วมันมีอารมณ์ยังไงบ้างให้นักเรียนลองทายกันดูนะ
แต่ก่อนแต่ไรไปแอวต่างใดกันเฮาก็ไปด้วยกันถึงวันแสนมวนใจ พอพบหูจักสาวชาวกรุงบ่เต้าใด อายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา แค่เพียงบ่เมินชื่อกำเปิ้นแล้วกาหูจักเพียงหน้าตาหูใจเปิ้นหรือเปล่า ถึงวันเปิ้นมีบ่ใจมาคอยเฝ้า เป็นจะอีแล้วคงพอดีไปไว้ใจ เคยกินผักกาดจอบ่เคยกินพิซซ่า หากว่าลงต้องจะอยากจะได้ เปิ้นบ่ใจคนเมืองบ่เมินหากเปิ้นลาไกลอายจะอู้จะได้บ่ออก ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานๆจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา ปากแดงๆ หน้าสวยๆ แก้มขาวๆ ตาหวานๆ ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา
ค่ะนักเรียนเมื่อตะกี้เราก็ไปชมตัวอย่างบทเพลงกันมาแล้ว นักเรียนได้ยินอะไรที่เป็นองค์ประกอบของดนตรีบ้างที่ครูบอกไปต้นคลิปเมื่อตะกี้ ที่มี6อย่างนักเรียนได้ยินอะไรบ้างอ่ะไม่เป็นไรไม่ต้องตอบครูก็ได้ เดี๋ยวซึ่งวันนี้นะคะครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องจังหวะทำนองและประโยคเพลงใช่ไหม ครูก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าจังหวะเนี่ยคืออะไรทำนองคืออะไร และการแบ่งประโยคเพลงเนี่ยทำยังไง ซึ่งนักเรียนต้องมารู้จัก จังหวะก่อน จังหวะเนี่ยคือสิ่งที่กำกับบทเพลงนั้นให้มีจังหวะที่คงที่ มีการเคลื่อนที่ที่คงที่นะ ไม่ให้ช้าเกินไป ไม่ให้เร็วเกินไป ซึ่งบทเพลงนั้นเนี่ยจะไพเราะมากยิ่งขึ้น ถ้าไม่มีจังหวะเนี่ยเพลงมันก็จะแบบ ช้าๆเร็วๆ มันก็จะไม่เพราะ ซึ่งจังหวะก็จะแบ่งออกเป็นอีก3อย่าง ก็คือจังหวะสามัญ จังหวะชิงฉับ และจังหวะหน้าทับ ซึ่งวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องจังหวะสามัญกันก่อน จังหวะสามัญเนี่ยก็คือการปรบมือหรือว่าย่ำเท้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นจังหวะที่อยู่ในใจของเรานะ แล้วก็ ทำนอง ทำนองเนี่ยก็คือการนำเสียงหรือตัวโน้ตเนี่ยมาเรียบเรียงกันให้เป็นบทเพลงนำเป็นแบบเสียงสูงเสียงต่ำดังหรือเบาเนี่ยมาเรียงกันให้มาเป็นแบบทำนองเช่นแบบว่าตื้อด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 ื้ออย่างนี้ก็เป็นทำนองนะแล้วก็ดื้อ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 อย่างนี้ก็เป็นทำนองเหมือนกันซึ่งวันนี้เนี่ยครูก็จะให้นักเรียนปรบมือทำกิจกรรมกับครูที่บ้านก็คือให้นักเรียนปรบมือตามจังหวะเพลงใกล้รุ่งนะวันนี้ครูมีการบ้านให้ทำด้วยเป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนเนี่ยไปเขียนเนื้อเพลงและตอบคำถามให้ครู เป็นแบบฝึกหัด ซึ่งนักเรียนเนี่ยต้องกลับไปทำกันมาด้วยนะ และก็มาฝึกปรบมือเข้าจังหวะ ใกล้รุ่งกับครูเดี๋ยวครูจะสอน ในท้ายคลิป นะเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันโอเคไหม ค่ะ
ได้ยินเสียงแผ่วแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นใจ หวานใจจะฟังฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างนักเรียนเมื่อตะกี้เราฝึกตบมือกันไปแล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวครูก็จะมาบอกนะว่าเพลงนี้เนี่ยเป็น เพลงที่เป็นจังหวะแบบปานกลางไม่ช้าไม่เร็วเกินไปแล้วก็ใช้เสียงทำนองเนี่ยเราจะใช้เสียง ไม่สูงไม่ต่ำเกินไปก็คือเสียงระดับปานกลางเหมือนกันนะ และในส่วนของอารมณ์เพลงนะอารมณ์เพลงเนี่ยที่เราได้ยินน่ะ ก็จะมีความรู้สึกสนุกเมื่อได้ยินเพลงเพลงนี้ใช่ไหมหรือว่านักเรียนเห็นต่างยังไงเนี่ยนักเรียนอ่ะก็เขียนอธิบายมาบอกครูได้เลยนะลงในใบงานที่ครูให้ไป แล้วก็เอาไว้เจอกันในคาบหน้านะยังไงแสดงความคิดเห็นกันมาด้วยนะ